สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยนะครับ ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ สุผู้สุคนในมื้อนี้นะครับ อ่าวิถีของคนเลี้ยงควายคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าวิถีแต่ก่อนแต่กี้เนาะพี่น้องการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็คือ การไล่งัวไล่ควาย น้ำทงน้ำทานะครับ แต่ก่อนการปลูกพืชปลูกหยังก็บ่หลายเนาะพี่น้องอ่าปลูกมันจังซี่ก็ อ้อยก็บ่มีเนาะพี่น้องปลูกมันนี่ก็ ก็ปลูกนำไร่เนาะบ่ได้ลงไร่นาคือจั่งทุกมื้อนี้ นะครับ แล้วก็การใช้สารเคมีก็บ่หลายนะครับ แต่ก่อนนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผูกงัวผูกควายก็ผูกใส่ตารางเรือนนะครับผูกใต้ตารางเรือน อ่ามีแทบทุกหลังนะครับงัวควายแต่ก่อน นะครับ ก็ ถามว่าเหม็นบ่กินขี้ กินมูลของเพิ่นนี่เนาะ ก็บ่มีเหม็นเด้ล่ะพี่น้องก็บ่เลี้ยงหมูแต่กี้ก็เลี้ยงหมูในกลางบ้านเนาะพี่น้อง ก็ก็บ่มีบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเราได้กิน ได้กินถือกินตลอดมันก็เลยเป็นการ ชินนะครับก็บ่ได้ขี้เดียดบ่ได้หยังนะครับ หน้าฝนจั่งซี้ก็ขี้เต็มจนฮอดท้องเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังก็ ยามมื้อแลงนี่เรือนเป็นเรือนสองชั้นเนาะพี่น้อง อ่าข้างล่างก็เป็นคอกงัวคอกควาย ก็ ยามมื้อแลงนี่ควายสีข้าง ข้างเสาเนาะลางเทื่อเรือนก็ กวยไปกวยมาก็ บรรยากาศแบบนั้นก็คือสิบ่มีแล้วเนาะพี่น้องบรรยากาศแบบนั้นก็คือสิบ่มีแล้วผมคิดว่าเนาะ ก็ ช่วงเวลามันเปลี่ยนผ่านไปแล้วนะครับ ก็เลี้ยงไล่เลี้ยงเลาะเลี้ยงนำทุ่งนำท่ายามมื้อแลงก็ไล่เข้าบ้านนะครับงัวควายขี้งัวขี้ควายเต็มนำหนทาง นะครับก็บ่ ก็บ่มีผู้ใดว่าอิหยังเนาะพี่น้องแต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ตามยุคตามสมัยนั่นล่ะ ทุกมื้อนี้ก็ เลี้ยงควายก็ บ่มีที่เจ้าของก็ยากยากบ่มีที่เจ้าของก็ยากยากแหน่นะครับ บ่มีที่เจ้าของมันก็ยากยากก็เฮ็ดหยังมันยากกันล่ะนะครับก็ ทุกมื้อนี้เนาะ ต้องมีที่เป็นของเจ้าของก็อยู่ นำไร่นำนาเจ้าของลางหม้องก็เพิ่นก็ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าปลูกหยังเนาะพี่น้องก็ ควาย ตัวนี้ดื้อนี่อยากซนเด้นี่อยากซนเจ้าของเด้อยากหยอกเด้นี่นั่นเบิ่งแหน่นี่ นะครับ คือเก่านั่นล่ะฮ้อนแล้วก็เข้าร่มจั่งซี้ล่ะพี่น้องฮ้อนแล้วก็เข้าร่ม คือเก่า ฮ้อนแล้วเข้าห่มแหน่ พุ่นล่ะบ่ายสามโมงสี่โมงแลงพุ่นเด้พี่น้องออก ออกคอกแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้ออกหาหญ้า หาหญ้าให้แหน่นะครับ เพราะว่า อ่า เลาะข้างนานี่เพิ่นก็หว่านข้าวหยอดข้าวเบิดแล้วเนาะหญ้าเขียวข้าวเขียวเบิดแล้วนะครับ ก็เลยได้เอาอยู่ในคอกนี่ล่ะนะครับก็เข้าห่มจั่งซี้ล่ะเบิดมื้อนะครับ เพราะว่าควายนี่ต้องต้องได้เข้าห่มต้องได้เข้าห่มอยู่ในห่มเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทางใดฝนตกแหน่ <laughs> ทางนี้ก็คือเก่าบ่ตกฟ้าฮ้องมาอยู่คือเก่านะครับ หลายท่านหลายคนก็แล้วแล้วหว่านเอาหยอดเอาเนาะพี่น้อง ปีนี้แล้ง <coughs> ปีนี้เพิ่นว่ามันสิแล้งแล้งอีกสามปีนะครับท่วมๆสามปีแล้งๆสามปีอ่าก็สู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติฝืนหยังฝืนได้แต่ว่าฝืนธรรมชาติบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะฝากบรรยากาศโคกหนองนาสวนฐานันดรไว้ส่ำนี้สำหรับผมพายุเขยภูไทเขาวงก็อ่าขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณครับ